ทางด้านของอบต.สายไทยนะคะก็ได้ให้การต้อนรับอบต.คูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะที่มาศึกษาดูงานเรื่องการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีค่ะ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยนายอาวุธไขแสงปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลได้รับมอบหมายจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยพร้อมหัวหน้าส่วนราชการพนักงานและเจ้าหน้าที่ร่วมให้การต้อนรับนายชวลิตสิงหชัยรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์และคณะที่มาศึกษาดูงานเรื่องการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีตามโครงการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองณองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ค่ะด้านของนายชวลิตสิงหชัยรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองก็ได้กล่าวว่าองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองได้เล็งเห็นว่าองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยเป็นหน่วยงานที่มีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยได้รับรางวัลชมเชยองค์การบริหารส่วนตำบลที่มีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และจากการมาศึกษาดูงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลสายไทยในครั้งนี้นะคะก็จะได้นำไปปรับใช้ในการบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองต่อไปค่ะ